เดี๋ยวหกพี่แซมพี่แซมให้พี่แซมให้โคกสูงสกัดนะ มันหนีมันหนีแมนแมนแมนมันหนีตอนนี้หกข้อข้อท่อหนองม่วงแล้ว แมนแมนอ่าซูโม่เอ็กสีฟ้าอ่ามุ่งหน้ามุ่งหน้าสี่แยกมุ่งหน้าสี่แยก อ่าซูโม่เอ็กสีฟ้าหมวกกันน็อกสีดำหมวกกันน็อกสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ติดติดติดเลยติดติดเลย เขาวัดเข้าวัดอ่าเดี๋ยวมาเขามาเขาตรงตรงตรงผ่านผ่านหนองม่วง ครับครับ
มาหก มาโคกของสูง
โคกสูงลูกค้าสืบจังหวัดโคกสูง
หัวสาม
โคกสูงลูกค้าสืบจังหวัดโคกสูง
เข้ามา
โคกสูงโคกสูง
สูงหัวสอง
โคกสูงขอว่าเจ็ดขอเจ็ดอ่าขอเจ็ดตลอวสี่วสี่หน้าสี่แยกบ้านโคกนะเนี่ยช่วงนี้วสี่ติดตาม จอยอจอยอฮอนด้าฮอนด้าซูโม่เอ็กสีฟ้าสีฟ้าดำผู้ขับขี่สวมหมวกกันน็อกสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลังนะเรียกตรวจด่านบ้านโคกเราแหกด่านนะแหกด่าน โคกสูง
หัวสอง
ยี่สิบสามโรงเรียนอนุบาลขอว่าเจ็ดด้วยน่าจะเป็นเหตุหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะจอยอ
ไม่สองแปดเหมือนกันนะ มีจรอโอซีว่าเป็นนะ
เอาก็เรียกดิเรียกดิพี่เรียกดิครับเรียกดิ
จรอโคกสูง
สองศูนย์ก็ได้เรียกสองศูนย์เรียกจรอเรียกสื่อมาได้พี่
สองศูนย์หกสูง
ยี่สิบสามวัดบ้านทศสามัคคี
อ่า ววสี่วสี่สี่แยกโคกสูงเลย รถฮอนด้า สีสีฟ้าดำ สวมหมวกกันน็อก บอกเราไม่จอดนะที่ที่ ด่านที่เป็นโคกอ่ะ รถสีแดง
ยี่สิบสามครัวแม่ทองใบ
เลยกับบ้านโคกอ่ะ
โคกสูงยี่สิบสามครัวแม่ทองใบใกล้ยี่สิบสองสี่แยกบ้านโคก สี่แยกโคกสูงเป็น
อ่าแล้วสี่แยกอ่ะเขาตามไป
โคกสูงเรียกสองศูนย์เลยยี่สิบสามสี่แยกโคกสูง
อ่า
โคกสูงมุ่งหน้ามุ่งหน้ามุ่งหน้าเข้าโคกสูงมุ่งหน้ามุ่งหน้าแล้วลงเต็มยี่สิบสามแล้วนึง
อ่าสองศูนย์หน้าเข้าลงเต็มนะลงเต็ม สองแปดสองแปด
โคกสูงลูกข่ายสืบจังหวัดยี่สิบสามล้านเจล้วน
เอ่อสอง สองแปดสองแปดสองศูนย์ก็ฟังลูกชายจังหวัดด้วยเขาตามมาอยู่ โอ้กันโดยตรงเลย
โคกสูงย้อนกลับย้อนกลับสี่แยกโคกสูง
ศูนย์ศูนย์ย้อนกลับมาสี่แยกโคกสูงนะ ผมก็แจ้งสืบด้วยครับแจ้งสืบด้วยครับ
อ่ะพี่กลับกลับสี่แยกโคกสูงกลับมาสี่แยกโคกสูง
เขาเตะบอลกันนั้น
กลับมาสี่แยกโคกสูง ย้อนกลับมาจากข้างในมันยับอ่าตอนนี้ปลายี่สิบสามเจนวนก็จะถึงสี่แยกโคกสูงแล้ว
สืบจังหวัดจากรถยนต์โคกสูง จังหวัดจาก
ขอเจ็ดด้วยโคกสูงขอเจ็ดด้วยยี่สิบสามจะถึงสี่แยกน่าจะถึงสี่แยก
ทราบรถยนต์โคกสูงกำลัง หัวสีใกล้ๆที่ล้วนที่มันไปทางไหน
ย้อนย้อนกลับมาย้อนกลับมาทางสี่แยกโคกสูงพี่ในช่วงนี้ยี่สิบสามแยกโคกสูงวันศูนย์
ที่สถานีโคกสูงไปไปทางไหนเนี่ย
เข้าเข้านะกลับเข้าเส้นมันโคกอีกแล้วเปลี่ยนกลับเส้นมันโคกแจ้งมันโคกให้ด้วยเปลี่ยน
บ้านโคกสองรถยนต์ บ้านโคกสองรถยนต์ กลับกลับไปทางบ้านโคกคืนนะจากสี่แยกแล้วกลับไปทางบ้านโคก สองสองแปด
ยี่สิบสามครัวแม่ทองใบ โคกสูงยี่สิบสามครัวแม่ลำไบยี่สิบสามวัดบ้านพด โคกสูงลูกข่ายสืบจังหวัด โคกสูงลูกข่ายสืบจังหวัด
สูงสอง
เข้าเส้นหลังเข้าเข้าเส้นหลังหน้าคิดว่าน่าจะโผล่แถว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  แถวแถวหน้าหน้าสภนะ
เส้นหลังหน้าสภ
คิดว่าน่าจะผ่านนะมุ่งหน้าเข้าป่ามุ่งหน้าเข้าป่า น่าจะผ่านเส้นนู้นนะพี่ในช่วงนี้ติดตามอยู่ทุ่งนานะหลังครัวแม่ทองใบอ่ะ
สองศูนย์
หกสูงสองแปดไหม
อ่าวหกรถยนต์สองศูนย์ตรงเลยเปลี่ยน
อ่าแล้วจะมีแม่ขายไว้ทำไมอ่ะไม่มีแม่ขายไว้ทำไม
กับผมก็วหกให้แล้วเขาไม่วสอง
เขาเรียกให้หน่อยดีเรียกให้หน่อยเดี๋ยวประสานแล้วจะยี่จะโผล่จะโผล่หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียน
รถยนต์สองศูนย์ ทราบทราบจะไปแล้ว ลากเขาบอกเขาหน่อยเด้เขา
จะโผล่หน้าโรงเรียนเลยพี่โผล่หน้าโรงเรียนโผล่หน้าโรงเรียนใหญ่อะ เลี้ยวขวาไปทางสภเลี้ยวขวาทางสภ ยี่สิบสามหน้าสภยี่สิบสามหน้าสภ
สองแอกโคกสูง สองแอกโคกสูง อ่าช่วยสกัดรถหน่อยเขาไล่
เข้าหนองม่วงนะเข้าหนองม่วงเข้าหนองม่วง
รถ เครื่องนะฮอนด้าดำสวมหมวกกันน็อก